ต่อไปคุณโยมสรวิทย์โยมหทัยรัตน์ ปัญจมณีโชติและครอบครัว ถวายโคมไฟพลังงานแสงอาทิตย์จำนวนแปดชุด อันนี้ต้อง ตอน ไม่รู้ว่า พระอาร์ตนะพระอาร์ตคงจะ ติดต่อกับหลวงพี่โทย ที่จะเอามาใช้ตรงไหนกัน อืม หลวงพี่โทยดูแลเรื่อง ไฟฟ้าตรงนี้ด้วยนะ แล้วดูตรวจดูด้วยไอ้ที่เขามาติดไว้น่ะมันใช้ได้ยังไงระบบถูกต้องหรือไม่อันนี้ก็ให้ ให้พระที่เป็น ผู้ขนขวาย เสียสละดูแลแทนหมู่คณะพระโทยนะ พระโทย ร่วมกับหลวงพี่อาร์ต ให้ดูแลเรื่อง ความสะดวกตรงนี้เพื่อ เพื่อเสียสละ ให้กับ ชีพระที่ทำกันไม่เป็น ทำกันไม่เป็นอาศัยเราเป็นเราเสียสละให้จริงๆของเราอยู่ก็พอแล้วที่กุฏิของเราเอง แต่นี้ ไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่า สังฆโหละ จิต จิตสาธารณะมันจะมีอยู่ในจิตที่ เกิดมาสร้างบุญ ยอมเหนื่อยยอมทำอะไร เพื่อคนอื่น ทั้งที่ของตนเองนั้นพอแล้ว อยู่ได้แล้ว แต่เห็นว่าคนอื่นนั้น ทำไม่เป็น ทำไม่ได้ ไม่มีที่อยู่ไม่มีที่อาศัย ก็สร้างถวาย ซ่อมแซมให้ ดูแลให้ อันนี้คือ เป็นการ สงเคราะห์ จิตที่เป็นมนุษย์เนี่ย มันสามารถจะคิดแบบนี้ได้ เดรัจฉานคิดแบบนี้มันอาจจะไม่เป็น แต่มนุษย์เนี่ย คิดเป็น แต่มันก็จะไม่มีได้คิดกันทุกคนหรอก เออมันมีเฉพาะบางคนที่จะคิดอย่างนี้ ยาที่จะช่วย อะไรได้นี่ก็ จะทำตามโอกาส ตามสติ ปัญญาของตนของตน อืมอย่างนี้เขาเรียกมีจิต สาธารณะ ในในธรรมะเรียก อภิธรรม มีธรรมะที่ยิ่งยิ่งกว่าจิตอื่นๆอภิธรรม มันก็เลยมีบทสวดอภิธรรมเหล่านี้ ที่ว่าอภิธรรมเจ็ดบทสวดมักจะสวดหน้าศพ สังฆโหอสังฆโหสังขีตังอสังคหีเตนั่นน่ะนั่นแหละเรื่องเลยเนี้ย คำนั้นคือ อ๋อการสงเคราะห์รู้จักอยากจะช่วยคน โดยความบริสุทธิ์จิตใจ ไม่ได้โลภ ไม่ได้ฉวยโอกาสในการช่วยนั้น เรียกค่าตอบแทนแพงๆได้เปรียบเสียเปรียบอันนั้นอันนั้นไม่ใช่จิตสาธารณะ แต่เป็นฉวยโอกาสอันนั้นไม่เอา อืมแต่ทางธรรมนี่คือฮะ ทำให้ บ่ได้นะ ทำให้เปล่าๆทำให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนในคำชมแม้กระทั่งคำว่าขอบคุณขอบใจ ก็ไม่ได้ต้องการ ไม่ได้ต้องการเพราะจะฝึกตัวเองด้วยว่าไม่ต้องการ คำที่จะกลับมาสรรเสริญเยินยอเมื่อเราทำอย่างนี้ ไม่เลย ไม่ ทำเพื่อจะให้มัน ทำอะไรก็ได้ แล้วก็ให้แก่ใครก็ได้ที่ว่ามันเป็นการทำดี ไม่ใช่ญาติก็ได้ ไม่ใช่มิตรสหายใกล้ชิดอะไรก็ได้ เนี่ย ทำไปแล้วแต่ใครจะได้ใช้ได้ประโยชน์ อืม นะปลูกต้นไม้ยังบอกเออเอาแล้วแต่นกตัวไหนจะมาเกาะ เออ ไม่จำกัดนะว่าเฉพาะนกเขาเฉพาะนกยูงอืมเอาเถอะ กระรอกกระแตได้ประโยชน์อืม วิ่งเล่นกันให้เพลิดเพลินเนอสนุกสนานกันไปให้ปลอดภัยนะอย่าเบียดเบียนกันแค่นั้นนะ เห็นไหมเนี่ย จิต จิตที่มัน เมตตา นั่นแหละเป็นจิตที่มนุษย์ควรจะจะต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าไม่เป็นต้องฝึกให้มันเป็น อันนี้ ถ้าอยากจะได้ดีต้องฝึกให้มันเป็น มันไม่เคยคิดต้องให้มันรู้จักคิด ให้มีลักษณะนี้ ในเสี้ยวของชีวิต ในส่วนหนึ่งของชาติ จะต้องมีความคิดรู้สึกอย่างนี้ บ้าง ถ้ามันยังไม่ถาวรก็ใช้คำว่าบ้าง <laughs> ถ้ามันถาวรได้เออนั่นแหละ เธอจะก้าวไปสู่ความเป็น อรหันต์ ก็คือเป็นผู้อยู่ไกลห่างไกลจากกิเลส เข้าไปเรื่อยๆห่างจากกิเลสไปทุกทีทุกทีในที่สุดมันก็หลุดจากกิเลสนั่นเอง มันหลุดจากการกระทำอย่างนี้แหละ คิดแบบนี้แหละนะ อ่ะลูกทำบุญอุทิศให้ ห้าร้อยบาทคุณพ่ออุดมแม่คำปิวนางกาญจนาปานท้วมนายพันเทพนายพิษณุครอบครัวชนะดี อุทิศบุญให้กับนาย พานุเดช ผู้เป็นพ่อ ผู้เป็นลูกนะ ลูกของพ่ออุดมมั้งนะ นางกาญจนา ยายคำปิวภรรยา ถึงแก่กาละไปสองร้อยบาท ป่วยอยู่นานกว่าจะไปพานุเดช จากคนแข็งแรง ทำงานทำการดีๆนี่แหละ มันจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา มนุษย์นะ ที่เราประกาศนี่เห็นไหมทุกวันจะมีมนุษย์ที่มีชีวิตอยู่ทำบุญอุทิศให้กับมนุษย์ที่ถึงแก่กาละ เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิไปแล้ว ถ้าจะช่วยเหลือสงเคราะห์กันทำยังไงทำอย่างเงี้ยทำบุญอุทิศไปให้ เป็นวิธีการของจักรวาล พระพุทธเจ้าทราบวิธีนี้แล้วมาบอกพวกเรานะ เราก็เลยเออก็จะมีคนทำอย่างนี้กันอยู่เนืองๆนั่นแหละ คนที่เข้า เข้าใจวิธีทำ ที่ถูกต้องนะ นางสาวหมวยผอง ลุงเน ชาวไทยใหญ่พร้อมครอบครัวหกร้อยบาท ไทยใหญ่เขาจะเรียกเรียกนามสกุลเขาจะไม่มีพม่าเนี่ยไม่มีนามสกุล แต่พอมาอยู่ประเทศไทยเขาจะใช้ชื่อพ่อ ลุงนั้นลุงนี้นั่นนะคือ เอามาเป็น คนนี้ลูกใครอย่างเงี้ยนะเหมือนคนไทยเราเมื่อก่อนนะคนนี้ลูกใคร เอาชื่อพ่อชื่อแม่ก็เลยมาตั้งเป็นนามสกุล ลูกยายบางตะป๊อกอะไรบางป๊อก อย่างเงี้ยนะคนไทย มีการตั้งนามสกุล เมื่อก่อนก็ไม่มีอ่ะ มันมีเอารัชกาลที่หกเนี่ย คนมันเยอะขึ้น เรียกแล้วซ้ำกันชื่อมันไม่มีจะจะให้ให้ไม่ซ้ำแล้ว ก็เลยเอางั้นเอาเติมนามสกุล จะได้รู้ว่าหมายถึงใคร บ้านอยู่ตรงไหน ชื่อนามสกุลก็เป็นของสมมุตินะ สมมุติ ของจริงคืออะไรอ่ะของที่ไม่ใช่สมมุติ คือกรรมดีกรรมชั่ว แล้วถ้าเกิดทำกรรมดีกรรมชั่วแต่ไม่มีชื่อไม่มีนามสกุล บุญนั้นจะไปถูกไหม จะไปหาดวงจิตดวงวิญญาณ ที่ทำดีทำชั่วนั้นถูกไหมถูก กรรมดีกรรมชั่วไม่ได้ไปตามไม่ได้ไปตามชื่อตามนามสกุลหรอก เขาไปตามกระแส เขาเห็นแสงสว่าง ของแต่ละดวงจิตแล้วเขาละเอียดมากเขาจำได้เลยว่าอันนี้เป็นบุญของจิตดวงนี้อันนี้เป็นบาปของจิตดวงนี้ เขาไม่ได้ไปตามชื่อตามนามสกุล เพราะถ้าไปตามชื่อตามนามสกุลเขาก็ต้องรู้จักทะเบียนราษฎร์ในโลกใบนี้สิ มิสเตอร์โรเบิร์ตอยู่ที่ตรงนี้ประเทศนี้อันนี้ ไม่ใช่เขาไม่ได้ไปตามนั้นนะเขาไปตามดวงจิต อืมไปตามดวงจิต ว่าดวงจิตนี้เขาจะเห็นมันก็จะมีความชำนาญนั่นแหละ ซึ่งมันเป็นธรรมชาติของสากล บุญอันนี้เป็นของจิตดวงนี้ ของจิตดวงนี้อันนี้เป็นบาปของจิตดวงนี้ดวงนี้ เพราะถ้าไปตามชื่อนี่โอ้ยงั้นทำบาปมาเปลี่ยนชื่อเลย เออ คนที่แบ่งคนที่แจกบุญแจกบาปไม่รู้ว่าเราเปลี่ยนแล้ว มันเลยไม่เอาบาปไปหาเราไม่เจอเอองั้นเราก็ทำบาปสบายๆเลยสิงั้นน่ะ งั้นก็เลยโอ้ยไม่ต้องทำดีกันหรอก เพราะเรามีวิธีเลี่ยงที่จะไม่ให้บาปตามทันได้ด้วยการ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลหนี แต่นี่มันไม่ได้ อืมมันไม่ใช่เขาไม่ได้ดูจากตรงนั้นไม่ได้จำจากตรงนั้น อ่าเขาทำเขามีธรรมชาติในการที่จะจดจำได้ว่านี่เรียกว่าใคร นี่เป็นของใครอย่างเงี้ย เหมือนเราอะเราอยู่บนโลกใบนี้เราก็ชำนาญหลายเรื่องนะจริงๆอะ เอ๊ะเราก็เห็นควายมันก็หน้าตาเหมือนกันหมดแต่พอไปถามเจ้าของเห็นไหม เจ้าของจะรู้ถ้าคนที่ทั่วๆไปไม่ได้เลี้ยงควาย เขาก็จะไม่รู้ว่าตัวไหนชื่อว่าอะไรเออนี่เขาเลี้ยงมาเจ้าของเขาเลยตั้งชื่อถูก ไอ้นี่มันเป็นหัวหน้า ไอ้นี่มันเป็นลูกน้อง อันนี้ตั้งชื่อมันว่าไอ้ทุยไอ้อะไรก็ว่าไป เนี้ย เออมันก็เลย ความสามารถในการจดจำก็คือคนที่เขา มีหน้าที่แจกบุญแจกบาปเขาก็จะชำนาญในการดูบุญดูบาป ว่าของใครของใครชัดเจน เหมือนกับเรานะพ่อแม่จำลูกตัวเองได้ อืม ลูกสิบสองคนจำได้หมดคนไหนเกิดก่อนคนไหนเกิดเดือนอะไรต่อมาคนไหนยังไงเนี่ย อ่ะ เราไปแล้วโอ้เราจำไม่ได้ไอ้นี่แฝดสามแฝดในลูกคนไหนเกิดก่อนเกิดหลังดูแล้วมันเหมือนกันไปหมดอ่าเขาในฐานะเป็นพ่อเป็นแม่เขาก็ดูออก เขาดูของเขาออก ใช่ไหมอย่างนั้นอย่างนั้นจะได้หมดสงสัยว่ามันจำกันได้ยังไงนะระบบบุญระบบบาป แต่เพื่อความเป็น เป็นความงดงามสละสลวยได้มีการประกาศชื่อกันไหม ประกาศชื่อเทวดาก็รู้นะว่านี่คือชื่อที่มนุษย์ตั้งขึ้นไพเราะเนาะ อ่า เป็นมงคลดีเนาะชื่อแต่ละชื่อก็ถึงเขาถึงนิยมให้ตั้งเป็นชื่อที่เป็นมงคล มีความหมายที่ดี อ่าเรียกว่าเป็นมงคลฝรั่งก็ตั้งคำไหนที่เป็นมงคลของฝรั่ง ของภาษาอังกฤษ ของภาษารัสเซียอย่างเงี้ย คำไหนเป็นมงคลเขาจะมานำหน้าอเล็กซานเดอร์นั้นอเล็กซี่นี้ก็ว่าไป ตามภาษา ของแต่ละ ประเทศ แต่ในการจดจำก็เช่นเดียวกัน ไม่ได้จำที่รูปร่าง จำที่ดวงจิตเองเหมือนกัน นั้นระบบจักรวาลพยายมทั้งหลาย จึงไม่มีการผิดพลาดในการที่จะ มอบบุญมอบบาปให้กับเจ้าของ ไปครอบครอง ได้อย่างแม่นยำ ไม่มีการผิดพลาด ผิดไม่ได้เลย ไม่มี จะมีเทวดาตรวจกันเป็นชั้นๆชั้นๆเลย เห็นไหมนั่นจึงว่าไม่มีพลาดอะ มนุษย์มีพลาด เทวดาละเอียดกว่าไม่มีพลาดจักรวาล